สบายดี สบายดีพี่น้องทุกผู้ทุกคน มาพบมาพ้อกันยามค่ำยามแลงพี่น้อง กับสาวนาตาลีบ้านนา นางสิมาปลูกเห็ดเฟืองกับน้องกับแม่เบิดทุกผู้ทุกคนพี่น้อง ไปเบิ่งกันเลยพี่น้อง ปลูกเห็ดบ่อันนี้นะ ปลูกเห็ดเฟืองพี่น้อง
ปลูกเห็ดฟาง
ปลูกใส่คอก ปลูกใส่กรงเหล็ก
กระต่าก็มีเห็นดิ
ใส่กระต่าก็มีเนาะ
ใส่กระต่า
มาหลายคน มาแบบครอบครัว กำลังลง กำลังลงเชื้อพี่น้อง
จักมื้อจะได้เก็บ ถามเพิ่นก็เฮ้ย
จักมื้อจะได้เก็บพี่น้อง
จักมื้อละบัดนี้
มืด
ทิตย์หนึ่งเนาะ
ทิตย์
อบแล้วนั่นจัก
2 ทิตย์เนาะ ว่าเผื่อไว้ซะเนาะ ทิตย์หนึ่งบ่
อบแล้วจักมื้อจังเปิด
ตามแบบมัน สามมื้อเปิดหดน้ำ
สามมื้อเปิดหดน้ำพี่น้อง แล้วก็อบต่อเนาะ
เชื้อใส่
ปลูกเห็ดเฟือง อ๋อ เชื้อบ่นั่นน่ะ อีกอันนั้นคือโหยสองเทื่อ หัวอาหารบ่
บนโรยหัวเชื้อเต็มกระตา
เชื้อเห็ดเฟือง บ่ได้ยัดลงบ่
ใส่ถั่วกบด้วยอาหารเสริมอีกครั้ง
อ่ะ หัวแม่ทางกลาง
อาหารเสริมเอานมสดลงมาใส่
เอาไปพอพอดี
เฟือง ปลูกเห็ดเฟืองพี่น้อง ปวดหัวเด้
แล้วเอาอันนั้น
บ่
พยายามมัน
ออก
ออกมาติดกระตาเลยเนาะ ทำเก็บ
นี่เด้ เขาจะปลูกตัวนี้ นี่ นี่ นี่
เออ
นี่เขาจะปลูกใส่ถัง เริ่มสิปลูกหลายๆ อัน
เอานะ ผ่าแล้วมาปก เอาเฟืองปกน้ำ
แต่ว่าตอนปลูกก็ยังสิบ่เห็นเนาะพี่น้อง ถ้าเบิ่งเพิ่นออกดอกเนาะ ทำสิลุ้นกันเต็มตะกร้านี่แหละ
ดอกปั้นได้
บ่ ถ้าจี้ป่นนะพี่น้อง หอมห่วยๆ เอาบ่ได้ยัดลงพื้นบ่เลย
ใส่ตามโขก
เออ ใส่ตามเป็นชั้น
โขกนะ
โอ้ ใส่ตามชั้นลงบ่นี่นะ
ขั้นตอนสุดท้ายเลย
เออ ใส่เป็นชั้น
โอ้ย อันนั้น
ใส่เป็นชั้นเป็นชั้น
แล้วก็แล้ว
บ่ได้มีหยังปกว่ะ ที่จากกระตาตัวนี้ เครื่องมันบ่พอ เอากระตาตัวนั้นมาละมาเฮ็ด
เอาตามาใส่อีก
เอาตัวนี้ออก
หนาวหนาว ลมพัดพี่น้อง พากันมาปลูกผักปลูกหญ้าปลูกเห็ด แบบสวนครัวพี่น้องเบิดทุกผู้ทุกคน
แคมของแคมน้องตาเก่านี่แหละ
หม่องเก่าเวลาเก่าแหละพี่น้อง
ปลูกได้อันละอย่าง
ที่เพิ่มขึ้นก็คือเห็ดเฟืองพี่น้อง กำลังปลูก แต่ว่ายังอันนั้นดอก อีกทิศหนึ่งเห็นดอกเห็นผล ผู้ยู้ล้อ หลานยู้ล้อ ยู้เฟือง เห็ด ไผประคันคอกันพุ้น แสดงว่าใส่เป็นชั้นเป็นชั้นขึ้นบ่แล้วนี่นะ เออ บัดอ่อนน่ะเต็มแท้จริงเลยเนาะนี่นะ เต็มฮูนี่แหละ
ผ้ากระตาบินจ้ะ
<laughs> ทาข่อยแน่ <laughs> เห็ดเฟืองสิพา เห็ดเฟืองสิพาเข่งนี่บินนะพี่น้อง
ออกหลายหลาย หาคุ้มบ่อยู่
ผสมปลูกเห็ดเนาะ
เขาอายมากเลย เสียง
คือกลิ่นหอมเห็ดเฟืองเลยพี่น้องเอ้ย หอมเลยได้
เชื่อเดี๋ยวไปจ้า
<laughs> เออ เชื้อเป็นแนวนี้เนาะ ที่เขาตำมัน เขาตำดอกมันเข้ากับขี้ฝุ่นกับเฟืองบ่จ๊ะ
มีอันนี้ มีสารเคมีผสมกันมันก็เกิด เขาเอาลงสนี่ก็แผ่เชื้อ
สิง่ายอยู่ดอก แต่อ้าย โอ้ โอเค ร้านยู้เฟืองพี่น้อง
เอานั่นน่ะมาหดเลย เอาอย่างเงี้ยหดมา
ฮะ เตรียมตัวปลูกเห็ดจ้า
จุลินทรีย์
กำลังปลูกเห็ดพี่น้อง
ใช่ ช่องเขาเห็น
ปลูก ฮะ ใส่ส่วนผสม
บ่เชื่อ
หัวเชื้อบ่
กินบ่ดิ
ออกคือ <coughs> โลละ100เพิ่นบอก
เขาขายโลเท่าใดเฮ็ดเพียง
กระตาเขาคือสี่อัน
หนึ่ง
โลละ 80โลละ 100พุ่นแหละ
สี่แหละเพื่อนสาม
หนึ่งสองสามสี่
โอ้ย
ได้มัน
ปลูกเห็ดเฟืองพี่น้องเตรียมตัวปลูกเห็ดเฟือง ย้ายผนังพายเรือบ่เลยนะ ปวด
เสียยา
นางเสียหญ้า
พักไหน
เสียหญ้าปลูกผักพี่น้อง
หัวหน้าอยู่ไหน
เฟืองเป็นรถไถเลยพี่น้องเลย
ก็คือบอกมาหุบเครื่อง
เฟืองเป็นรถไถเลยมาเห็ดปลูกมาปลูกเห็ดเฟืองพี่น้องผู้กำลังเอาลง
เหนียวขาดไป
ปลูก กำลังเอาลง
น้องกินบ่นี่
เตรียมมาปลูกเห็ดเฟือง
เพราะว่าเกิดสมัยหนึ่งเนาะ
เหมาะผู้ กินลมชมวิวยามแลงพี่น้อง นางถือกล้องย่างมื้อนี้สั่นจักหน่อยเด้อพี่น้อง <coughs> บรรยากาศยามแลงพี่น้อง ทางเข้าหมู่บ้านนะพี่น้องอันนี้นะ ทางเข้าหมู่บ้านนาตาลีแต่ว่านางน่ะอยู่นอกหมู่บ้าน นางอยู่นอกหมู่บ้านพี่น้องก็เลยย่างไปทางพุ่นแหละ กินลมชมวิวสุขุสุคนพี่น้อง <coughs> ไล่มาพี่น้องโทษเด้อ ลืมผู้ขาก็ได้ อันนี้คือทางเข้าหมู่บ้านนาตาลีพี่น้อง สองภาคข้างมีต้นตาล โทษเด้อผู้ขาไล่มาก่อน <coughs> ถ้าผมบ่จักไล่ โรเบิร์ต <laughs> เบิดอารมณ์เว้าพี่น้องเอ้ยหมามาอย่างนั้นลูกหาไล่หมาเราเบิดอารมณ์เลย ทางเข้าหมู่บ้านนาตาลีเด้อพี่น้องอันนี้นะ แต่ว่าบ่มีดอกไผ่ดอกพี่น้อง ผู้ใดศรัทธา อยากศรัทธาเป็นดอกไผ่อัน ยินดีต้อนรับเด้อพี่น้อง ประมาณ50 ลัก 50 ลักดอกไผ่เลยพี่น้องโซลาร์เซลล์ นางกสิเวมานี่ก่อนนางสั่งยาดีกระเพาะ แล้วเคยยาดีกระเพาะยังอยู่บ่ มาแวะซื้อยาดีกระเพาะพี่น้องสั่งเพิ่นไว้เมื่อวานคืนนี้ เป็นหมัดยาโบราณ เมายาดีกระเพาะพี่น้อง ยาหักไม้
มาสิเฮ้ย
นางบ่มักกินเป็นเม็ดนางมักกินแบบเป็นหมัด มีบ่ยาพิษดีพิษกรรม
มี
มีเด้อพี่น้องยาดีพิษกรรมก็มีเด้อเพิ่นว่า
อยู่กับบ่ได้คือโตนะแห่ง
<laughs>
กินเศร้า
อยู่กรรมบ่ได้ผู้ขานะพี่น้อง ยาก็ว่าไปตัวตัวพี่น้อง
ขายาแอนตาซีน
แอนตาซินหมัดไปต้มเอา
แอนตาซีนหมัด ใส่เลยเด้อบาทนี้
โอ้
โทรห้างไม้เขาเด้อ
หักไม้เพิ่นพี่น้องเป็นพวงเป็นพันเมโมหักไม้เลยพี่น้องนี่นะ
ห้างไม้ดิน ใส่เลย
ไอ้หยังแมงมุมบ่ได้แมงมุมนั่งบ่หลับได้ กินแล้วมันสิสัตว์จวกดอกพี่น้องเอ้ย
ค่ะในกว่า
ไอ้หยังนั่นนะ
พวกกันนั้น
เพิ่นยังบ่ได้มัดเป็นมัดพี่น้องเพิ่นเอามาเพิ่นหามาโฮมกันเป็นอย่างเป็นอย่างเพิ่นเลยมาสับ เนาะมามัดใส่กัน
มาหมัดตาไก่ตากวงตานกกุด
ตัดมาเป็นท่อนเป็นท่อนละมัดใส่กันแล้วมาโฮมใส่กันแต่ละยาแต่ละยานะพี่น้อง นางก็ถือเด้พี่น้องกินแล้วก็ส่วงวะ จากที่เฮาแน่นแน่นท้องแน่นขึ้นฮอด
กินแล้วก็เทิงโตดเทิงขี้
เว้าขออนุญาตบัดคำ ตดหลังตดไหล่พี่น้องเอ้ยแน่นท้องนะ
หาผ้ามาให้แน่
กินไปเรื่อยๆน่ะจะลดหุ่นได้พี่น้อง เฮาก็สิผอมลงหั้นนะผอมลงพอนางเขาจะไปกินพอนางกินข้าวยามมื้อแลงตลอดแต่ข้าถ่ายคลิปนี่พี่น้อง
นางก็เลยบ่อยู่ดี
นางก็เลยปุ้งขึ้นทางหน้าเลย กลมอุดรูดทำม่านเลยพี่น้องเอ้ย นุ่งเสื้อหยังก็ยากๆขัดเบิดแต่บ่าไหล่พี่
กวง อันนี้คือตากวง
ตากวงตาไก่บ่ กินแล้วมันสิสัตว์จวกแล้วบ่
กินขี้แตกเหี่ยว ขี้แตกออกเลยแหละ
ผู้ขี้แตกเหี่ยวเหี่ยนี่พี่น้อง กินแล้วเพิ่นน่ะอยู่บ่ได้
ใครกินก็ขี้ออก
เว้าขออนุญาตบาดคำ มันสิบ่กายใช่บ่สวมนะ
ผ่าให้แน่ ตาไก่นั่น
ตาไก่บ่ผ่าสุนะ
ตาไก่กับตากวง
สุนะ
ตาลูกโกดต้ม
นางมักแบบสุๆ หั่นแหละ จนว่าจองอันนั้น
จองฝาห้องน้ำ
จองฝาห้องน้ำไว้พุ้น พอเฮากินข้าว เฮาถ่ายคลิปได้กินคู่มื้อคู่มื้อมันลดอ้วนหั้นนะ เฮาจะไปเฮ็ดลองเบิ่ง ปลูกเห็ดบ่อันนี้นะ ปลูกเห็ดเฟืองพี่น้อง
ปลูกเห็ดฟาง
ปลูกใส่คอก ปลูกใส่กรงเหล็ก
กระต่าก็มีเห็นดิ
ใส่กระต่าก็มีเนาะ
ใส่กระต่า
มาหลายคน มาแบบครอบครัว กำลังลง
กันนะนี่
กำลังลงเชื้อพี่น้อง
จักมื้อจะได้เก็บ ถามเพิ่นก็เฮ้ย
จักมื้อจะได้เก็บพี่น้อง
จักมื้อละบัดนี้
มืด
ทิตย์หนึ่งเนาะ
ทิตย์
อบแล้วนั่นจัก
2 ทิตย์เนาะ ว่าเผื่อไว้ซะเนาะ
ทิตย์หนึ่ง
ทิตย์หนึ่งบ่
อบแล้วจักมื้อจักเปิด ตามแบบมัน 3 มื้อเปิดหดน้ำ
3 มื้อเปิดหดน้ำพี่น้อง แล้วก็อบต่อเนาะ
เชื้อใส่
ปลูกเห็ดเฟือง อ๋อ เชื้อบ่นั่นน่ะ อีกอันนั้นคือโหยสองเทื่อ หัวอาหารบ่
เชื้อเห็ดเฟือง
บนโรยหัวเชื้อเต็มกระต่า
เชื้อเห็ดเฟือง
เต็มกระต่า
บ่ได้ยัดลงบ่
เชื้อให้ทั่วกบด้วยอาหารเสริมอีกครั้ง
เอาหัวแม่ทางกลาง
อาหารเสริมเอานมสดลงมาใส่
เอาพวกมัน
เฟือง ปลูกเห็ดเฟืองพี่น้อง ปวดหัวเลย
ได้ออกแล้ว
บ่
เอายางมา
ออกทางเลย
ออกไว้ติดกระต่าเลยเนาะ ทำเก็บ
นี่เด้เขาจะปลูกใส่นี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 ่
เออ
นี่
เครื่องแข็งแรง
นี่เขาจะปลูกใส่ทางนี่
แห่งพวกลังคา
นี่เริ่มสิปลูกหลายๆอันสี่
หลังจากอันกระนั้นโพนเอานะ ผ่านำมาโปกเอาเฟืองโปกน้ำ
เอาฝาเล่นตุ๊กปุ๊บอุ่น
แต่ว่าตอนปลูกก็ยังสิบ่เห็นเนาะพี่น้องถ้าเบิ่งเพิ่นออกดอกเนาะ ทำสิลุ้นกันเต็มตะกร้านี่แหละ
โดนปั้นอีกไหม
บ่
โอ้
ถ้าจี้ป่นเด้อพี่น้อง หอมห่วยๆ เอาบ่ได้ยัดลงพื้นบ่เลย
ห้องน้ำ
ใช่ตามโขกเลย
เออใส่ตามเป็นชั้น
มันจะพ้นมาโขกนะขยะมัน
โอ้ใส่ตามชั้นลงบ่นี่นะ
ขั้นตอนสุดท้ายแล้ว
เออใส่เป็นชั้น
ตัวนี้แล้ว เอาอาหารโห้ยอันนั้น
ใส่เป็นชั้นเป็นชั้น
อาหารเสริม มันแล้วก็แล้ว
บ่ได้มีหยังโปกว่ะ
ที่จากกระตายตัวนี้เครื่องมันบ่พอเอากระตายตัวนั้นมาละมาเฮ็ด
เอาตามาใส่อีก
เอาตัวนี้ออก
อืม หนาวๆลมพัดพี่น้อง พากันมาปลูกผักปลูกหญ้าปลูกเห็ด แบบสวนครัวพี่น้องเบิดทุกผู้ทุกคน
แคมของแคมน้องตาเก่าเลยแหละปลูกไรอย่าง
หม้องเก่าเวลาเก่าแหละพี่น้อง
ปลูกได้อันไรอย่าง
สิเพิ่มขึ้นก็คือเห็ดเฟืองพี่น้องกำลังปลูกแต่ว่ายังอันนั้นดอก อีกทิศหนึ่งเห็นดอกเห็นผล ผู้ยู่ล้อลานยู่ล้อ ยู่เฟือง เห็ด ไผประคันคอกันพู้น อืม แสดงว่าใส่เป็นชั้นเป็นชั้นขึ้นบ่แล้วนี่นะ
อืม
เออ บัดอ่อนน่ะเต็มแผ่นติงเลยเนาะนี่นะ เต็มรูนี่แหละ
ผ้ากระตาบินจ้ะ
<laughs> ทาข้อยแหน่ <laughs> เห็ดเฟืองสิพาเห็ดเฟืองสิพาเข่งนี่บินเด้อพี่น้อง
ออก ออกหลายหลายปลาคุ้มบ่อยู่
คิดว่าสิตามตัด
ผสม ปลูกเห็ดพี่น้อง
เขาอายมากเลยเสียง
คือกลิ่นหอมเห็ดเฟืองเลยพี่น้องเอ้ยหอมเลยได้
เชื่อเดี๋ยวประจักษ์
<chuckles> เออเชื้อเป็นแนวนี้เนาะที่ว่าเขาตำมันเขาตำดอกมันเข้ากับขี้ฝุ่นกับเฟืองบ่จัก
มีอันใดมีสารเคมี ผสมกันมันก็เกิดเขาเอาลงสนี่ก็แพร่เชื้อ
อืม สิง่ายอยู่ดอก แต่อ้าย
ไม่นั่นนะฮะ
พู้น โอเค ร้านยู่เฟืองพี่น้อง
เอ้ยเอานั่นน่ะมาหดเฮ้ย เอาอีหยังเนี่ยหดมัน
ฮะ เตรียมตัวปลูก เห็ด จ้า
จุลินทรีย์
กำลังปลูกเห็ดพี่น้อง
บ่ถ่ายให้ช่องเขาเห็น
ปลูก ฮะ ใส่ส่วนผสม
บ่เชื่อ
หัวเชื้อบ่
กินบ่ดิ
ออกคือ <coughs> โลละ100เพิ่นบอก
เขาขายโลเท่าใดเฮ็ดเฟือง
เอ้า กระตาเขาคือสี่อัน
หนึ่ง
โลละ 80โลละ 100พุ่นแหละ
สี่แท้เพื่อนสาม
หนึ่งสองสามสี่
โอ้ย
<laughs> ด้านนั้น
ปลูกเห็ดเฟืองพี่น้องเตรียมตัวปลูกเห็ดเฟือง ย้ายผนังพายเรือบ่เลยนะ วด
เสียยาปลูกว่า
นางเสียหญ้า
พักไหน
เสียหญ้าปลูกผักพี่น้อง
หัวหน้าอยู่ไส
เฟืองเป็นรถไถเลยพี่น้องเอ้ย
เราก็บอกมาหุบเครื่อง
เฟืองเป็นรถไถเลยมาเห็น มาปลูกเห็ดเฟืองพี่น้องผู้กำลังเอาลง
เหนียวขาดไป
ปลูก กำลังเอาลง
น้องกินมันนี่
เตรียมมาปลูกเห็ดเฟือง
ก็บ่เกิดสักหน่อยหนึ่งเนาะ
ก่อนเอาเชือกมัดไว้ได้เนาะ
เหมาะผู้ กินลมชมวิวยามแลงพี่น้อง นางถือกล้องย่างมื้อนี้สั่นจักหน่อยเด้อพี่น้อง <coughs> บรรยากาศยามแลงพี่น้อง ทางเข้าหมู่บ้านนะพี่น้องอันนี้นะ ทางเข้าหมู่บ้านนาตาลีแต่ว่านางน่ะอยู่นอกหมู่บ้าน นางอยู่นอกหมู่บ้านพี่น้องก็เลยย่างไปทางพุ่นแหละ กินลมชมวิวสุผู้สุคนพี่น้อง <coughs> ไล่มาพี่น้องโทษเด้อ ลืมผู้ขาก็ได้ อันนี้คือทางเข้าหมู่บ้านนาตาลีพี่น้อง สองภาคข้างมีต้นตาล โทษเด้อผู้ค้าไล่หมาก่อน <coughs> ถ้าผมบ่จักไล่ โรเบิร์ต <laughs> เบิดอารมณ์เว้าพี่น้องเอ้ยหมามาอย่างเนาะลูกหาไล่หมาเราเบิดอารมณ์เลย ทางเข้าหมู่บ้านนาตาลีเด้อพี่น้องอันนี้นะ แต่ว่าบ่มีดอกไผ่ดอกพี่น้อง ผู้ใดศรัทธา อยากศรัทธาเป็นดอกไผ่อันยินดีต้อนรับเด้อพี่น้อง ประมาณ50 หลัก 50 หลักดอกไผ่เลยพี่น้องโซลาร์เซลล์ นางกสิเวมานี่ก่อนนางสั่งยาดีกระเพาะ แล้วเคยยาดีกระเพาะยังอยู่บ่ มาแวะซื้อยาดีกระเพาะพี่น้องสั่งเพิ่นไว้เมื่อวานคืนนี้ เป็นหมัดยาโบราณ เมายาดีกระเพาะพี่น้อง ยาหักไม้
มาสิเฮ้ย
นางบ่มักกินเป็นเม็ดนางมักกินแบบเป็นหมัด มีบ่ยาพิษดีพิษกรรม
มี
มีเด้อพี่น้องยาดีพิษกรรมก็มีเด้อเพิ่นว่า
อยู่กับบ่ได้คือโตนะแห่ง
<laughs>
กินเศร้า
อยู่กรรมบ่ได้ผู้ขานะพี่น้อง ยาก็ว่าไปทั่วตัวพี่น้อง
ขายาแอนตาซีน
แอนตาซินหมัดไปต้มเอา
แอนตาซีนหมัด ใส่เลยเด้อบาทนี้
โอ้
โถกหากไม้เขาเด้อ
หากไม้เพิ่นพี่น้องเป็นพวงเป็นพันเมโมหากไม้เลยพี่น้องนี่นะ
หากไม้ดิน ใส่เลย
ไอ้หยังแมงมุมบ่ได้แมงมุมนั่งบ่หลับได้ กินแล้วมันสิสัตว์จวกดอกพี่น้องเอ้ย
ผ้าให้ในกว่า
ไอ้หยังนั่นนะ
พวกกันนั้น
เพิ่นยังบ่ได้มัดเป็นมัดพี่น้องเพิ่นเอามาเพิ่นหา มาโฮมกันเป็นอย่างเป็นอย่างเพิ่นเลยมาซับ เนาะมามัดใส่กัน
มาหมัดตาไก่ตากวงตานกกุด
ตัดมาเป็นท่อนเป็นท่อนแล้วมัดใส่กันแล้วมาโฮมใส่กันแต่ละยาแต่ละยานะพี่น้อง นางก็ถือที่พี่น้องกินแล้วก็ส่วงวะ จากที่เฮาแน่นแน่นท้องแน่นขึ้นฮอด
กินแล้วก็เทิงโตดเทิงขี้
เว้าขออนุญาตบัดคำ ตดหลังตดไหล่พี่น้องเอ้ยแน่นท้องนะ
ใช่เลย หาผ้ามาให้แน่
กินไปเรื่อยๆ น่ะ จะลดหุ่นได้พี่น้อง เฮาก็สิผอมลงหั้นนะ ผอมลง เพราะนางเขาจะไปกิน เพราะนางกินข้าวยามมื้อแลงตลอด แต่ข้าถ่ายคลิปนี่พี่น้อง
นางก็เลยบ่อยู่ดี
นางก็เลยปุ้งขึ้นทางหน้าเลย กลมอุดรูดทำมานเลยพี่น้องเอ้ย นุ่งเสื้อหยังก็ยากๆ ขัดเบิดแต่บ่าไหล่พี่
ตากวาง อันนี้คือตากวาง
ตากวาง ตาไก่บ่ กินแล้วมันสิสัตว์จวกแล้วบ่
กินขี้แตกเหี่ยว ขี้แตกออกเลยแหละ
ผู้ ขี้แตกเหี่ยวเหี่ยนี่พี่น้อง กินแล้วเพิ่นน่ะอยู่บ่ได้
ให้กินก็ขี้ออก
เว้าขออนุญาตบาดคำมันสิบ่กายใช่บ่สวมนะ
ผ่าให้แน่ ตาไก่นั่น
ตาไก่บ่ผ่าสุนะ
ตาไก่กับตากวาง
สุนะ
ตาลูกโกดต้ม
นางมักแบบสุๆ หั่นแหละ จนว่าจองอันนั้น
จองฝาห้องน้ำ
จองฝาห้องน้ำไว้พุ้น พอเฮากินข้าว เฮาถ่ายคลิปได้กินคู่มื้อคู่มื้อมันลดอ้วนหั้นนะ เฮาจะไปเฮ็ดลองเบิ่ง พี่น้องฝากกดไลค์กดแชร์หน่อยเด้อ ฝากไว้ในอ้อมกอดสู่คู่สู่คนนี่พี่น้องเอ้ย ผู้ข้าก็ช่องใหม่เว้าบ่เป็นบ่ได้ ผิดพลาดอยู่ยุบหน้ายุบหลัง พี่น้อง คลิปนี้จบแค่นี้ก่อนเนาะ โอกาสหน้าพ้อกันใหม่ บาย